Er zit een baby daar binnen.
แต่ละชิ้นนั้น
Am tin lửa không lạ gì.
อ๋อ ช่วยมา
อันนี้ไม่มีข้าวแล้ว เนี่ยทำข้าวที่เรากินนะลูกเนี่ย ดำ
Maar hoe komen die vissen erin dan?
ก็มันมีน้ำอะลูก
ปลามาจากไหน
ปลามันเกิดเองลูก มันเกิดเองแล้วมันก็อยู่ในน้ำเนี่ย อยู่กับข้าวเนี่ย
พูดไทยไม่ได้แล้วพูดภาษาอะไรคะ ให้พูดสวัสดีได้ไหม
มาไป มาไป
ให้พูดอะไรก็ได้ ถ้าอย่างนั้น ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร
เขาบอกพูดได้สองคำ
อายุเท่าไหร่คะ
50
อ๋อ แล้วอันนี้มีมานานหรือยังคะห่วงกี่ปีแล้ว กี่ปี
ตั้งแต่ตัวเล็กๆตั้งแต่ตัวเล็ก
มีลูกไหมคะ มีลูกไหม
ๆลูก
9 คน
ก็
ลูก9 คน
โอ้ยหนูลองหยิบสิ
Oh.
ลูกจับสิ
อันนี้เหรอคะที่ใส่อยู่ ใช่ป่ะที่ใส่เนี่ยค่ะ แล้วมันหนักนะ
นะ
ก็ทำไมต้องใส่อะ
สวย
สวย
ไม่ดูในทีวีของฮ่องกงเขามาสัมภาษณ์อ่ะเขาบอกถ้าเราตัดสินใจใส่ตั้งแต่อายุ14นะจะถอดไม่ได้ตลอดชีวิต
โอ้ยแล้วนี่10 กิโลได้
ก็นั่นแหละเขาบอกเจ็บนะแต่ถ้าเราตัดสินใจใส่แล้วเราต้องใส่ตลอดชีวิต
อะแม่ โอ้โห
ถ้าไม่ตัดสินใจเราก็ต้องคือว่าต้องคิดให้ดีอ่ะฮ่องกงเขามาถ่ายเป็นโทรทัศน์ใน
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้โหนี่ลูกเนี่ย
10 กิโลได้นะ
เนี่ย1 กิโลข้างละ
ก็2 กิโล
เนี่ยต้องใช้ผ้ารองไว้
อ๋อไม่งั้นแล้วมันก็
แต่เขาบอกอายุ14ถ้าตัดสินใจใส่นะถ้าไม่ตัดสินใจใส่เขาก็ไม่บังคับ
อ๋อแล้วเวลานอนนะคะ
ก็นอนอย่างเงี้ย
ถ้านอน
ถอดไม่ได้ ว้า
อ๋อ
ย
ไม่ก็ใส่อย่างนี้ อ๋อค่ะโอเค
เขาถ่ายรูปให้แม่มึงสิเนี่ย แม่มาแล้วแม่เคยเห็นแต่ฮ่องกงเขา
<laughs> อ่าแล้วลูก
มาถ่าย
ลูกนี่
ลูกหลาน
ลูกหละ
เขาว่าพูดไม่ได้ก็พูดได้เห็นไหม
ลูก มีสองคนสองคน
โหลดสวย
สวย
ลูกสาว
Ja, is mooi, Astrid.
สวย
ขอบคุณ
นางงาม นาง คาถอดเนี่ยถอดแล้วก็ต้องใส่ นี่ไงนี่ไงเขามีวิธีถอดนี่ไงคอเขาจะยาวเห็นไหมเขาใส่มาทุกที คอยาว ทุกทรมาน
อายุเท่าไหร่คะ เฮ้ และหนูใส่ห่วงมานานหรือยังคะ
ใส่นานยัง
ตั้งแต่5 ขวบ ก็4 ปีแล้ว สวยค่ะ
ฮะ
แล้วแต่
แล้วแต่อ๋อถ้าเราใส่แล้วจะต้องใส่ตลอดชีวิตเลย
แล้วแต่
ใส่ตลอดชีวิต
เหรอ แล้วเราถอดได้ไหมเนี่ย
ถอดได้ค่ะ
เหรอถอดได้เหรอ เราถอดเองเหรอ มีคนถอดให้
มี คนขอให้
โอ้แล้วเวลานอนเจ็บไหม
สีนกค่ะไม่เจ็บ
อ๋อไม่เจ็บ นางงาม
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกว่าหนักไหมคะ
ดูไม่ได้เห็น
อยู่
ขาไม่ได้
หนูไม่ได้ใส่ขา
ใส่
ดู
ก็พูดนิดสิ
ก้มไม่ได้อะ
อ๋อ
ก็ไม่ได้
อืม
เพิ่มข้างล่าง ทำไมมันมากหรือน้อยเนี่ยมีอะไรพิเศษอะเนาะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วแต่เราชอบมากก็ใส่มากอ๋อ
แล้วพี่ใส่กี่ปีแล้วคะ
ใส่ตั้งแต่อายุ5 ปีค่ะ
ตั้งแต่
แล้ว
ตอนนี้
อายุ5 ขวบ
ตอนนี้แล้วคะ
29แล้วค่ะ
โอ้โห
29 ใส่มา24 ปีแล้ว
29อืม
อ๋อ แล้วมันไม่เมื่อยเหรอหนูมันหนักเหรอ
เคยชินค่ะ
เคยชินเหรอ อ๋อ แต่เวลาอาบน้ำเราก็อาบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำอะไรก็ใส่อยู่ตลอด
ค่ะใส่แต่หล่อใส่ยาอ่อนยาอยู่ค่ะ
อื ม
ไม่แล้วคอเรายาวขึ้นไหมคะหรือว่า ไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่ใส่ก็ยาวคือดูคอลงตรง
คอยาว ไหล่มันจะลง
Ja.
ลงค่ะ
อืม
อ๋อ แล้วไม่เจ็บเหรอคะไหล่
คือชิน
เขาบอกเคยชิน เขาใส่นั่นบ่อยๆเขาก็ เคยชิน
Wat betekent dat?
Aangewend
Wat? Ach.
จักนี่ จักติจักติกี่ปอกมา
Oh, die wordt echt een modelletje.
เนี่ยผู้หญิง
เฮานี่เฮานี่
ไปแล้วเที่ยวแล้ว
เดินแล้วเดินไม่ล้มด้วยนะ
เดินเก่งด้วย ค่ะค่ะ
นี
อื่ ม
ขอบคุณมาก
อืม